สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ SeriousBasket อีกหนึ่งครั้ง ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนักบาสคนหนึ่งครับ แต่มาพูดถึงในแนวของกรณีศึกษา ไม่ใช่ชีวประวัตินะครับ พูดกันไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้กล่าวถึงประวัติเขาสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยทุกท่านคงได้เห็นในชื่อคลิปกันแล้วนะครับ ก็คือ Jason Williams หรือว่า The White Chocolate นะครับ ที่ต้องบอกตามตรงครับว่าผู้คนที่ดูบาสปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน เนี่ยน่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็น่าจะชื่นชอบเขาด้วยด้วยสไตล์การเล่นที่ฉูดฉาดหวือหวา แล้วก็ไม่เหมือนใครในยุคนั้นนะครับ แต่ว่าทำไมตัวของเขาเนี่ยถึงไปได้ไม่ถึงศักยภาพของตัวเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนั้นกันครับ สาเหตุที่ยกเรื่องของเขาขึ้นมาพูดในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงครับว่าในวันนี้เองเป็นวันเกิดของ Jason Williams นะครับเผื่อใครยังไม่รู้จริงๆแล้วมันคือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าบ้านเราก็ประมาณวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน มันได้จังหวะได้โอกาสพอดีเราก็อยากพูดถึงเรื่องนี้อยู่พอดีนะครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะครับเกี่ยวกับกรณีศึกษาข้อนี้ แล้วก่อนจะเข้าคลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ discredit Jason Williams ว่าไม่เก่งนะครับแต่เอากรณีศึกษาของเขายกขึ้นมาศึกษาครับว่าทำไมเขาถึงไปไม่ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง แล้วก็จริงๆเนี่ยคลิปนี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำเป็นพอดแคสต์แต่ว่า Jason Williams เนี่ยคือเทพเจ้าไฮไลท์จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณได้ดูไฮไลท์ของเขาเนี่ยคุณจะชื่นชอบสไตล์การเล่นเขามากเลยครับและคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับถ้าดูแค่ไฮไลท์ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ไม่เคยติดออลสตาร์เลย เราจะเอาไฮไลท์เขาขึ้นมาด้วยระหว่างพูดแต่ว่าคงไม่ได้ตัดให้มันตรงจังหวะอะไรมากขนาดนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปเข้ากรณีศึกษาเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้ประวัติเขาคร่าวๆนะครับคือจริงๆไม่ได้จะทำประวัติเขาละเอียดนะทำแค่คร่าวๆพอคือ Jason Williams เป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับ high school รวมถึงระดับ college ที่ได้รับการจับตามองพอสมควรนะเพราะสไตล์การเล่นที่หวือหวาแล้วก็เป็นสไตล์การเล่นที่ดูแปลกใหม่ในยุคนั้นนะครับทำให้หลายๆสื่อเนี่ยจับจ้องแล้วก็มองเขา รวมถึง NBA ด้วยก็ตามนะครับทำให้ ranking ของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับ top มาตลอดจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับเขาก็ถูก draft ในอันดับที่ เจ็ด โดยทีม Sacramento Kings นะครับ draft เขาเข้าไปร่วมทีมเขาก็ใช้เวลาเล่นอยู่กับ Sacramento Kings ประมาณสัก สองถึงสาม ฤดูกาลนะครับแล้วก็ย้ายไปเล่นอยู่กับเอ่อ Memphis Grizzlies ก่อนที่บั้นปลายอาชีพเนี่ยจะเล่นให้กับทีม Miami Heat แล้วก็คว้าแชมป์ร่วมกับทีม Miami Heat จนกระทั่งช่วงท้ายอาชีพของเขานะครับก็มาเล่นกับ Orlando Magic แล้วก็ประกาศ retire ในที่สุดประมาณนี้คร่าวๆประวัติของเจ้าตัวคราวนี้มาถึงเรื่องของกรณีศึกษานะครับว่าทำไม Jason Williams ถึงไปได้ไม่ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองรวมถึงไปไม่ถึงระดับ All Star จริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่ทำให้ Jason Williams ไปได้ไม่ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองเนี่ยต้องบอกตามตรงครับว่าไม่ใช่ปัจจัยภายนอกแต่เป็นปัจจัยภายในของตัวเขาเองนั่นแหละนะครับที่เป็นปัญหาหลักๆเลย เดี๋ยวเราไปพูดกันถึงข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ Jason Williams เป็นประเภทแบบ high risk high return นะครับ ก็คือเป็นพวกที่ชอบเล่นแบบความเสี่ยงสูง ทั้งฝั่งเกมการบุกและฝั่งเกมการป้องกัน ถามว่าเล่นแบบความเสี่ยงสูงขนาดไหนนะครับ ขนาดที่นั่นแหละครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่เราเห็นนั่นก็คือการเล่นแบบเสี่ยงๆของเขาไม่ว่าจะเป็นลูกจ่ายแบบ elbow pass ที่เป็นสุดยอดไฮไลท์ของตัวเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นลูกจ่ายแบบ bounce pass overhead pass ที่เป็นลูกเสี่ยงๆ ประมาณนั้นคือเขาเล่นเยอะมากครับ แล้วไม่ได้เล่นในเกม All Star คือถ้าส่วนใหญ่ในเกม All Star แล้วเล่นเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นไฮไลท์แล้วก็จะไม่ค่อยมีคนว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าในเกม All Star เนี่ยเกมการป้องกันมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น แต่พอเป็นในเกมปกติรวมถึงในเกม Playoff เนี่ยการที่คุณจะไปเล่นแบบนั้นเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายต่อทีมมากนะครับถ้ามันเสีย turnover และแน่นอนครับมันก็คือปัญหานั่นแหละครับเมื่อเขา high risk หรือว่าเล่นแบบเสี่ยงสูงมากๆในเกมการบุกเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เขาเสีย turnover มากด้วยเช่นกันนี่คือปัญหาฝั่งของเกมการบุกนะครับปัญหาของฝั่งเกมการป้องกันเนี่ยคือเรื่องอะไรปัญหาของเกมการป้องกันก็คือเรื่องของที่เขาก็เป็นผู้เล่นที่เสี่ยงของเกมการป้องกันเหมือนกันถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยคงจะเห็นได้ว่า Jason Williams เนี่ยเฮ้ยแทบจะเป็น traditional point guard เป็น old school point guard เลยนะครับที่มันดูดีมากๆถ้าดูจาก stat เพราะว่าเขาจ่ายได้แถมยังมีลูก steal เกมการป้องกันเขาก็เล่นดีนั่นแหละครับลูก steal พวกนั้นมันเกิดจากการ high risk ของเขาและตัว stat ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็คือการที่เขาเสี่ยงที่จะเล่นเกมการป้องกันรอจังหวะตัดบอลเข้าปะทะเข้าเสี่ยงแย่งบอลแม้ว่าตัวเลขในเกมการ steal มันจะสูงนะครับประมาณหนึ่งจุดกว่าๆถึงสองจุดกว่าๆครั้งต่อเกมเนี่ยแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเกมมันมาจากจังหวะที่เขายืนหรือปล่อยให้บอลผ่านเนี่ยถ้านับกันตามตรงแล้วก็หลายสิบครั้งต่อเกมแปลว่าเขาทำการ steal ได้ประมาณแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ดูพิเศษพิโสอะไรดูเยอะอะไรถ้าเรามองในตัวเลขแบบนี้นั่นคือความเสี่ยงของเขาที่เขาเลือกที่จะรอตัดจังหวะบอลแบบเสี่ยงๆแล้วมันส่งผลเสียยังไงต่อเกมการป้องกันใช่ไหมครับเมื่อคุณเล่นเสี่ยงขนาดนั้นเนี่ยมันทำให้คุณเสียพื้นที่ในเกมการป้องกันไปเมื่อเสียพื้นที่ในเกมการป้องกันไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผู้เล่นที่บุกอยู่เนี่ยเกิดช่องว่างได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาส convert ช่องว่างตรงนั้นให้กลายเป็นแต้มมากยิ่งขึ้นรวมถึงมันทำให้ความแน่นอนของตัวเขาเนี่ยมัน drop ลงไปด้วยจากสไตล์การเล่นที่เสี่ยงแบบนี้นะครับทั้งฝั่งเกมการบุกแล้วก็ฝั่งเกมการป้องกันนี่คือปัญหาแรกนะครับปัญหาข้อที่สองครับแล้วเป็นปัญหาข้อสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคลิปที่สั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้ว Jason Williams ก็มีแค่สองปัญหานี้เท่านั้นเองที่ทำให้เขาไปไม่ถึงระดับ All Star Level และปัญหาข้อที่สองเนี้ยเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวของ Jason Williams ที่ทำให้เขาไปไม่ถึงระดับสุดยอดของศักยภาพตัวเองนะครับปัญหาข้อนี้คือเรื่องของทัศนคติ ถามว่าทัศนคติของเขามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ แค่มันไม่ดีพอที่จะเล่นอยู่ในลีกอาชีพที่การแข่งขันสูงมากๆ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอน high school นะครับ Jason Williams เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ได้รับการจับตามองมากในระดับ high school จนกระทั่งเขาถูกจับได้ครับว่ามีการใช้สารเสพติด รวมถึงมีกัญชาไว้ในครอบครอง คือตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าถ้าเป็นยุคนี้มันก็คือเรื่องปกติที่คุณจะเสพกัญชา คุณจะสูบกัญชา เพราะว่ามันถูกกฎหมายแล้ว แต่ในยุคนั้นอย่างที่บอกครับว่ามันยังผิดกฎหมายอยู่ และยิ่งเป็นนักกีฬาด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ดูแย่ลง นั่นก็ทำให้ rank ของเขานะครับในการก่อนที่จะ draft เนี่ยมันก็ drop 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 ลง แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาค่อยๆไต่ขึ้นมา แล้วก็กลับเข้ามาในการ draft ของ NBA ได้อยู่ในระดับ top สิบ ก็คืออันดับที่ เจ็ด ตรงนี้ก็เหมือนว่าปัญหามันจะจบลงแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งปัญหานั้นเนี่ยมันก็มาส่อแววอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาได้เข้ามาเล่นอยู่ใน NBA แล้ว ตอนที่เล่นอยู่กับ Sacramento Kings เนี่ยทาง NBA นะครับมีการตรวจสอบและจับได้ว่า Jason Williams มีการใช้กัญชาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งในตอนนั้นก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ถูกกฎหมายนะครับ แล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กร NBA รวมถึงของ Sacramento Kings เนี่ยเสียหาย NBA ก็เลยต้องลงดาบนะครับเพื่อลงโทษ Jason Williams โดยการทำการแบนเขานะครับไม่ให้ลงเล่นเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของทัศนคติของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ ซึ่งปัญหาการควบคุมอารมณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเขาครับในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปถึงศักยภาพ เพราะว่าการที่เอาอารมณ์เข้ามาตัดสินในสถานการณ์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเขาเองก็เสียหายด้วย ทั้งโดนปรับ ทั้งถูกเกลียด ทั้งสร้างทัศนคติที่ไม่ดีให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะวิจารณ์เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักวิเคราะห์ หรือว่าจะเป็นแฟนบาสก็ตามเนี่ย ถ้าเขารู้นะครับว่ามันเป็นการโจมตีของเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะตอบโต้อยู่เสมอแทนที่จะเอากลับมาพัฒนาตัวเอง เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองจากคำพูดวิจารณ์ที่มันไม่ดีเหล่านั้นนะครับ แต่มันก็กลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้สิ่งที่เขาติมาเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะเรามองด้วยอคติที่ไม่ดีต่อคำพูดเหล่านั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ Jason Williams เนี่ยแทบจะไม่ได้พัฒนาไปจากเดิมจากตอนที่เล่น rookie season จนกระทั่งช่วงปลายอาชีพเขาก็แทบจะไม่ได้พัฒนาสถิติอะไรขึ้นมาเลยนะครับ อาจจะมีดีขึ้นมาบ้างในบางฤดูกาล แต่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากจากตอนที่เขาเข้ามาในลีกตอนแรกๆ ทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อคุณหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ และยิ่งเป็นลีกระดับสูงอย่าง NBA เนี่ย คุณก็เริ่มที่จะ บทบาทน้อยลงไปเรื่อยๆในการเล่นนะครับแม้แต่ทีมที่ draft เขาเข้ามาอย่าง Sacramento Kings เนี่ยก็เลือกที่จะ trade เขาออกจากทีมไปยัง Memphis Grizzlies จนกระทั่งสุดท้ายนะครับปลายอาชีพของเขาเนี่ยมาจบที่ Miami Heat และยังโชคดีที่เขาเนี่ยได้เป็นตัวหลักแล้วก็ได้พา Miami Heat เนี่ยไปคว้าแชมป์กับเดเวนเวดแล้วก็แชคคิลโอนิลได้สำเร็จนะครับแต่ต้องบอกตามตรงครับว่าตอนที่เขาย้ายมาอยู่ Miami Heat แล้วเนี่ยหลายอย่างของเขาในตอนนั้นเปลี่ยนไปครับทั้งทัศนคติในการเล่นทั้งรูปแบบในการเล่นเขากลายเป็นผู้เล่นที่ไม่เล่นแบบ High Risk High Return แล้วแต่เน้นเล่นให้ Impact ต่อเกมมากยิ่งขึ้นรวมถึงทัศนคติเองเนี่ยก็พัฒนามากขึ้นด้วยอายุที่มันมากขึ้นมองเห็นภาพที่มันกว้างมากขึ้นนั่นก็เลยยังทำให้เขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้ในช่วงท้ายอาชีพของตัวเองและสุดท้ายหลังจากที่คว้าแชมป์แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนวัฏจักรนั่นแหละนะครับอายุเองก็เยอะแล้วเรื่องของอาการบาดเจ็บก็เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญทำให้เขาเริ่มหายออกจากวงการบาสเกตบอลไปเรื่อยๆและก็ประกาศ retire ในที่สุดนะครับจากกรณีศึกษาที่ผมได้ยกขึ้นมาเนี่ยเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างประการแรกเลยนะครับสไตล์การเล่นที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเล่นแบบไหนก็ตามเนี่ยคือการเล่นเพื่อ Impact ต่อเกมสำคัญที่สุดนะครับเรามักจะได้เห็นนักบาสส่วนใหญ่ใน NBA นะครับที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่พวกเขาเล่นเพื่อ Impact ต่อเกมทั้งนั้นนะครับข้อที่สองนะครับทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าคุณจะยกเรื่องอะไรมาก็ตามนะครับการที่จะประสบความสำเร็จผมมองว่าทัศนคติคือเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับแล้วมันเป็นตัวบ่งชี้วัดความสำเร็จของคุณด้วยครับมันเลยไม่แปลกครับที่การ draft ของ NBA จะมีรอบสัมภาษณ์ด้วยสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจากรอบสัมภาษณ์คือทัศนคติของผู้เล่นหลายคนครับไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นเทพเจ้าไฮไลท์แค่ไหนนะครับแต่ถ้าทัศนคติไม่ดีผมบอกเลยครับว่าใน NBA เนี่ยเขาก็เริ่มประเมินคุณให้ต่ำกว่าคนที่มีทัศนคติที่ดีกว่านั่นเองนะครับการที่มีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสริมสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรทีมนั้นๆนะครับแต่มันยังช่วยเสริมสร้างพัฒนาการการเล่นให้กับตัวผู้เล่นคนคนนั้นอีกด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่เก่งมาก่อนก็ได้แต่ทัศนคติคุณดีคุณมีการพัฒนาตัวเองรับคำติชมของทุกๆคนเพื่อมาพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้คุณก้าวข้ามแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับจากทัศนคติ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราเอามาศึกษาในวันนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นกรณีศึกษาที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับตัวของ Jason Williams เองที่ทำไมเขาถึงไม่เคยได้รับออลสตาร์เลยและทำไมในช่วงแรกของอาชีพของเขาถึงแทบจะพูดตามตรงครับว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไปนอกจากนักบาสระดับสตาร์คนหนึ่งจนกระทั่งมาช่วงปลายอาชีพของเขาที่บทบาทของเขาได้รับการปรับปรุงรวมถึงอายุที่มากขึ้นทำให้เขามีทัศนคติที่ดีขึ้นมองภาพกว้างมากขึ้นมากกว่าภาพที่เขาจะมองเห็นแค่บนคอร์ตเขามองภาพที่กว้างกว่านั้นเยอะขึ้นแล้วมันก็สร้าง Impact ต่อเกมมากยิ่งขึ้นทำให้เขาเองก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยและก็คว้าแชมป์ได้ในที่สุดนะครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มา discredit เขาว่าเขาไม่เก่ง เขาคือนักบาสที่เก่งคนหนึ่งเลยนะครับ แต่แค่ว่าเขาไปได้ไม่ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เพราะสองเรื่องที่ผมได้พูดมานั่นเองนะครับ เอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด subscribe ให้ SeriousBasket ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ